สวัสดีครับ พบกับบีบอยแล้วนะครับ วันนี้เรามาถึงสยามพารากอนแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังมากินข้าวอยู่ที่แหลมเจริญซีฟู้ดนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยคนเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว นี่เรามีเมนูแนะนำนะครับ นี่ มันคือ แกงส้มไข่ปลาริว อะไรนะ
เดียวเจียว
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว ที่เห็นอยู่ไม่ใช่บัวลอยนะครับ ที่แรกนึกว่าบัวลอย ไข่ปลาใหญ่มากๆ แล้วก็มีอันนี้อีก อันนี้ก็เป็นอาหาร normal normal นะ เป็นหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็รอกับข้าวอีกสองอย่าง ซึ่งกับข้าวอีกสองอย่างเนี่ยก็เป็นอะไรวะ ปลากระพงทอดน้ำปลา ซึ่งวันนี้นะคะ โปรโมชั่นของแหลมเจริญซีฟู้ดก็คือว่าถ้าใช้ปลากับใช้บัตร เอส ซี บี บัตรเครดิต เอส ซี บี เนี่ยของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับ จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่ร้อยยี่สิบ บาท เหลือ สองร้อยสิบ บาท เอ๊ะใช่ป่ะ สองร้อยสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่เผอิญนะคะ บีบอยมีตังค์ไม่จำเป็นต้องใช้บัตรนะครับ ก็ใช้จ่ายเงินสดเอา ก็กินราคาเต็มครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาท คือโง่อะครับ แต่อยากกิน เห็นทุกโต๊ะมันมีโต๊ะนี้ก็มีโต๊ะข้างๆเนี่ยเขาก็มี คือมากินล่อตาล่อใจอ่ะ แบบยอมโง่อ่ะ กินราคาเต็ม เดี๋ยวมีกุ้งแม่น้ำเผาอีกสองตัวนะครับ ที่สั่งไปแต่ว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมารีวิวกุ้งแม่น้ำเผากับอะไรนะ ปลากระพงให้ดู ตอนนี้เรามาชิมอันนี้กันก่อนดีกว่า ไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะ ไม่ใช่บัวลอยนะคะ เดี๋ยวบีจะกินให้ดูนะว่ามันอร่อยแค่ไหน แค่รสชาตินี้ก็กินขาดแล้วนะครับ
ไม่จริงค่ะ
อืม หนุบหนับดีเหลือเกินอ่ะ มันเหมือนสาคูอ่ะ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นเราสั่งเราสั่งเมนูนี้เป็นยอดยอดมะพร้าว แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าว อืม ก็เหมือนหน่อไม้ดีๆนี่เองนะครับ ก็อร่อย เอาล่ะกุ้งมาแล้ว เรามาดูกุ้งเลยแล้วกัน สั่งไปปึ๊บ
ไม่น่าสั่งปลาเลยกินไม่หมด
กุ้ง เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ส่วนกุ้งเนี่ยบีสั่งไปแค่สองตัวเอง ออกมา ใหญ่มาก จาน จานเบลเลอร์เลย แล้วเสือกสั่งปลาไปอีก จะกินหมกไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร สู้ตาย เพราะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ยังไงเดี๋ยว ถ้าปลากระพงทอด อะไรวะ น้ำปลามาอีกก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะ อร่อยฮะ